พ่อโพธิ์ทอง
แสดงว่านี่แกราชโอรสเราท่าเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเหรอเนี่ย
พ่อดีใจ ที่พ่อได้เจอลูกทั้งสามคน
แล้วทำไมพ่อต้องมาอยู่แบบนี้พี่คะ
ใช่แล้วพ่อ
ก้าวมันชโพจากสงสัยยิ่งนัก ทำไมพ่อไม่อยู่กับแม่ ทำไมพ่อไม่อยู่ภายในเมืองหลวง ทำไมชีวิตของเสด็จพ่อต้องมาตกระกำลำบากแบบนี้ด้วย
ใช่พ่อ
พ่อเองก็ไม่รู้เช่นกัน ว่าด้วยเหตุผลกลใด ที่ทุกๆคน ที่เคยมอบความรักให้กับพ่อ ถึงได้จงเกลียดจงชังพ่อเป็นยิ่งนัก แม้แต่เสด็จปู่ของเจ้า เสด็จพ่อโพสี ผู้สร้างให้พ่อเกิดมา ก็ยังเกลียด ยังขับไล่พ่อ ให้ออกจากแผ่นดิน ข้าวพ่อก็ไม่มีกิน แผ่นดินพ่อก็ไม่มีอยู่ อู่พ่อก็ไม่มีนอน ต้องเร่ร่อน ไร้ที่อยู่ที่อาศัย
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
แม่เจ้าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เสด็จแม่อยู่ภายในเมืองหลวงกับเสด็จปู่ เสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องทั้งหมดมันต้องมีทางแก้ไข คนเราไม่โชคดีเสมอไปแต่มันก็คงจะไม่โชคร้ายตลอดชีวิต
ใช่จ้ะพ่อ
เสด็จพ่อกลับเข้าสู่ภายในเมืองหลวงกับบรรดาพวกลูกๆก็ของฉันคิดว่าปู่ท่านคงต้องอภัยให้กับเสด็จพ่อ
ไปกับพวกเรานะพ่อ
กลับเข้าสู่ภายในเมืองหลวงกับพวกเรานะเสด็จพ่อ
ใช่แล้วพ่อ กลับไปกับพวกเรานะพ่อ
พ่อไม่แน่ใจ ว่าเสด็จพ่อโพสี จะอภัยให้พ่อ เพราะพ่อเอง ก็ไม่ได้สร้างเรื่องสร้างราวไม่ได้สร้างเวรสร้างกรรมอะไรทั้งนั้น แต่ไม่รู้เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทุกคนเกลียดชังพ่อ
ก้าวของฉันไม่รู้เพราะว่าเรื่องนั้น ที่เกิดขึ้นมา พวกเก้าของฉันคงจะยังไม่ได้เกิด เราต้องรองพระยาค่ะเสด็จพ่อแล้วเราจะได้รู้ว่าความจริงมันคืออะไร เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะยากเชิญเสด็จพ่อนิวัตกลับเข้าสู่เมืองหลวงเถิด
เชิญเถิดผู้เจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ไปเถอะพ่อ
ถ้าเช่นนั้น พ่อจะลองเข้าไปกราบบาทอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นจะตายชีวิตของพ่อขอยอมถวาย
ต้องลองดูพระเจ้าค่ะ
แล้วพวกเราจะมีพ่อกันแล้ว
ไปเถิด
ลูกหลาน มาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างน้องหญิงครูมาฝึกสอนลูกหลานมาหาบ้างหรือเปล่า
เสด็จพี่เพคะ หญิงอะ ดีใจสุดๆที่มีลูกมีหลานเข้ามาอยู่ภายในพระราชวังเพคะเสด็จพี่
กราบบาทถวายบังคมพระยะค่ะ
ก็ไม่เป็นไร เจริญสุขก็แล้วกัน
ปู่พระยะค่ะบัดเดี๋ยวนี้เก้าของฉันได้พาบุรุษผู้หนึ่งมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเชิญทอดพระเนตรดูเถิดว่าบุรุษหนุ่มผู้นั้นเป็นใคร
ว่าไง
เอ้า
แล้วพระเจ้าปู่จะรู้เองพระยะค่ะ
ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ทางพาดขวาพระยะค่ะ
ฮะ
เอ้า
เจ้าโพธิ์ทอง จำคำสั่งของผู้เป็นพ่อได้ไหม แผ่นดินแห่งนี้ ห้ามเองย่างก้าวเข้ามาโดยเด็ดขาด เองลบหลู่ดูหมิ่นต่อผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นแม่ ทำให้พ่อแม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจ มีน้ำหูน้ำตา ก็เพราะไอ้สายเลือดชั่ว มึงมาที่นี่ มึงต้องการอะไร หรือมึงอยากตาย ไอ้โพธิ์ทอง
ลูกไม่ต้องการสิ่งใดพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ ลูกแค่เพียงอยากรู้ ด้วยเหตุอันใดเสด็จพ่อจงเกลียดจงชังลูก ลูกเกิดที่นี่ แผ่นดินแห่งนี้ เป็นแผ่นดินที่ลูกเกิด ถ้าหากมาดแม้ลูกจะตาย ลูกก็ขอตายที่นี่จบชีวิต ด้วยน้ำมือของเสด็จพ่อลูกก็ยอมพระเจ้าค่ะ
มึงท้ากูใช่ไหมไอ้โพธิ์ทองถ้าหากว่ามึงอยากตายกูจะฆ่ามึงด้วยมือของกูเองไอ้โพธิ์ทองไอ้บัดซบ
ไม่เสด็จพี่อย่า
หาคน
อ้าว
โพธิ์ทอง
เอ้า
โพธิ์ทอง
เสด็จแม่
ทำไมเสด็จพี่โพธิ์ทอง
โพธิ์ทองทำไมมีสองคน
มีถึงสองพระองค์
ใครอะเสด็จแม่ พระองค์มีราชโอรสแฝดเหรอ
มีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ก็ทำไม
ก็คือโพธิ์ทอง ไอ้โพธิ์ทอง
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ช้าก่อน พระองค์ท่าน ก่อนที่พระองค์ท่านจะทำลงไปนี่ โปรดฟัง ฟังข้าพเจ้าสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะลงไม้ลงมือ เรื่องทั้งหมดเนี่ย ก็กระหม่อมรู้ดี ต้นเรื่อง ก็อยู่ที่ตัวก้ากระหม่อมเอง
ว่ามาสิ ไอ้โพธิ์ทอง ต้นสายปลายเหตุ
เห็นไหม
มันเป็นเช่นไร บอกข้าพเจ้าโพสีมาจะได้กระจ่างสักทีหนึ่ง
ขนาดนั่งอยู่ด้วยกัน
พระองค์โพธิ์ทองอยู่ทางนี้พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
อ้าว
นั่นไม่ใช่โพธิ์ทองพระเจ้าค่ะ
มันมีสองคนเช่นนี้ ใครตัวจริงใครตัวปลอม
แม่งงไปหมดแล้ว
พระองค์ทรงได้โปรด
ทำไมโพธิ์ทองมีสองคนล่ะลูก
ถ้าอยากจะรู้
เสด็จพี่ใจเย็นก่อน
ว่าใครคือตัวจริง หรือว่าใครคือตัวปลอม พระองค์ท่าน พระองค์ท่านไม่รู้เลยหรือ ว่าลูกตัวเองเนี่ยมีลักษณะอย่างไร แล้วคนที่ไม่ใช่ลูก คำพูดคำจา ลักษณะอย่างไร เรื่องทั้งหมด เก้ากระหม่อมไม่ทูลบอกไปแล้ว ว่าเก้ากระหม่อมไม่ใช่โพทอง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เก้ากระหม่อมคือโพชุบ
กูไม่เชื่อ
โพชุบ
ข้าไม่เชื่อโดยเด็ดขาด
เป็นความจริง
เอ็งไอ้โพทอง มึงตบหน้ากู ทรมานแม่ ไอ้โพทอง มึง มึงทรมานแม่ไอ้โพทอง มึงตบหน้าพ่อ
พระองค์ท่าน ทรงใจเย็นไว้ก่อน เรื่องทั้งหมดมีอยู่ว่า ตัวของข้าพเจ้าเองนี้ ไม่ใช่มนุษย์ ข้าพเจ้าเอง เป็นเพียงแค่กิ่งไม้ ที่ถูกปู่ฤาษีเนี่ย เสก เพื่อให้มาติดตามหาโพทอง ราชโอรสโพทอง ยังจำได้หรือไม่ เมื่อสามปีที่แล้ว ปู่ฤาษีได้บอกท่านไว้ว่า อีกสามปีท่านจะมีเคราะห์ แต่ท่านก็ไม่เคยไปหาพ่อ จนปู่ฤาษีเนี่ย ให้ข้าพเจ้าเนี่ย มาติดตาม แต่ระหว่างการติดตามเนี่ย ได้เจอพระมเหสี ของพระองค์หลายๆคน แม้กระทั่งท่านเสด็จพ่อและเสด็จแม่ของพระองค์ เก้ากระหม่อมเองบอกแล้ว ว่าไม่ใช่โพทอง ว่าเก้ากระหม่อมคือโพชุบ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงพี่ค่ะ เสด็จพ่อ ก่อนที่ลูก จะลาท่านฤาษี กลับมายังเมือง ท่านฤาษีก็บอกไว้เช่นนั้นว่าลูกสามปีที่หลังจะมีเคราะห์แต่ลูกก็ไม่เคยไปจนเวลาล่วงเลยผ่านมาถึงขั้นนี้
พ่อไม่เชื่อเลยเด็ดขาด
ใช่
กระหม่อมเป็นพยานได้
เป็นพยานเช่นไร
ก็องค์โพธิ์ทองราชโอรสโพธิ์ทองอยู่กับเกล้าหม่อม ตั้งแต่อยู่ภายในถ้ำของท่านอาจารย์ฤาษีอยู่ด้วยกันออกมามาเจอใครเจอใครอยู่กับเกล้าหม่อมแล้วยังไม่ถึงเมืองเร็ว
หญิงงงไปหมด
ข้าไม่เชื่อ
แน่
โพทองมีสองคนเช่นนี้
อ่ะ
พระองค์ท่าน
โพธิ์ทองทางนี้นะมีออยทางนู้นปลอม
ก่อนที่ข้าพเจ้า จะลาปู่ฤาษีออกมานี่ ปู่ฤาษีมีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อ ซึ่งให้โพชุบคนนี้ รักษาเป็นอย่างดี นั่นก็คือห้ามถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิง ถ้าหากว่าถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิง ข้าพเจ้าเองก็จะหายไป
จะหายไป แต่เสด็จพี่ ถ้าอย่างนั้นจะลองดูสิ ถ้ามีผู้หญิงไปเกาะมือเจ้าถ้าหากว่าเจ้าเป็นท่อนไม้จริงๆแล้วก็เราจะเชื่อ
ได้ แต่หากต้องการเช่นนั้น ราณีของพี่
เพคะเสด็จพี่
ลองไปแตะเนื้อต้องตัวเขาสักนิดหนึ่งสิว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่หรือเรื่องโกหกกันแน่
เชิญเถอะพระองค์ท่าน
ถ้าหากว่าไม่ใช่ โทษของท่านคือประหารชีวิตอย่างเดียว ฉันก็อยากจะรู้นัก ว่ามันจะเป็นท่อนไม้จริงหรือเปล่าขอจับมือหน่อย
ฮะ
แม่ได้ยังไงเนี่ยใช่
เป็นไปได้เหรือเนี่ย
นี่คือความจริงจ้ะพ่อ
เป็นความจริงเหรอแม่
น้องหญิง
เสด็จพี่
เป็นกิ่งไม้จริงๆด้วย
บอกแล้วว่า
เป็นความจริง
ท่านฤาษีเกล้าหม่อมศักดิ์สิทธิ์ นี่ถามราชโอรสดูก็ได้
ถ้างั้นก็
นี่หมายความว่ากิ่งไม้ ชุบมาเป็นคน ใบหน้าเหมือนกับโพทอง นั้น นี่ก็
แสดง
เป็นเรื่องจริงพระเจ้าเสด็จพ่อ
โพทองตัวจริง
โพทองโพทองลูกพ่อ
โพทองลูกแม่
พ่อขอโทษโพทอง
โพทอง
พ่อขอโทษนะลูกนะ
บอกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างลูกไม่ได้ทำ
แม่นะเป็นพ่อของเรานะแม่
อยู่กับเกล้าหม่อมตลอด
เมื่อเรื่องราว บรรจบ ครบจุด
พ่อดีใจเหลือเกินลูก
เสด็จพี่
ผมเองก็สุด ดีใจ เมื่อทุก ทุกคน รักใคร อันความ เลวร้ายกระนำ
ลิเก กันตึม อีสานใต้ ได้มารับใช้ บ่งชี้ ขอบคุณพี่น้อง ในทุกทุกที่ น้ำใจ คงดีไม่ดำ
กราบขอบคุณโรส มีเดียง
ขอบคุณครับ
ที่ช่วยเชียง พวกเรา ช่วยเชียงลิเกสระกราว ผิวอาจ ไม่ขาวมองคำขอบคุณสอ วัฒนี พร้อมด้วยเฮียพิงระพล ท่านเมตตา ทุกคนใจงามมากล้น เหลือล้ำด้วยใจศรัทธา ขอสาธุ ฝากลิเก เมืองบุรีรัมย์
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่